ภพพันธุ หนึ่งคำทางโหราศาสตร์มีความหมายเป็นร้อย ภพพันธุก็เช่นกัน ความหมายของภพพันธุก็อย่างเช่นการตั้งตัวได้การได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ห้องโถงห้องรับแขกห้องหนังสือโต๊ะทำงานหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบการค้ำประกันการสงเคราะห์ เกี่ยวกับสัญชาตญาณและสามัญสำนึกภพพันธุยังหมายถึงญาติผู้ใหญ่มารดาหลักฐานหลักทรัพย์ยานพาหนะที่เป็นของส่วนตัวเช่นรถยนต์เป็นต้น ภพพันธุยังหมายถึงบ้านเกิดบ้านที่อยู่อาศัยที่ดินเรือกสวนไร่นา อสังหาริมทรัพย์สิ่งปลูกสร้างทรัพย์ของตระกูลมรดกของบรรพบุรุษ ความมั่นคงในครอบครัวเครือญาติเผ่าพันธุ์การเดินทางไปต่างประเทศ ภพพันธุยังหมายถึงการรวมพรรคการริเริ่มการลงทุนร่วมหุ้น และพันธุคือพันธะต่างๆ ดาวมฤตยู มีความหมายถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ก็อย่างเช่นโรครักษาไม่หายโรคแปลกๆเนื้องอกเชื้อโรค อุบัติเหตุเพศภัยที่คาดไม่ถึง ดาวมฤตยูจะบันดาลทุกสิ่งอย่างไปโดยไม่คาดฝัน ถ้าเป็นโรค ก็ยังมีโรคเกี่ยวกับริดสีดวงทวารโรคไซนัสโรคปอดโรคอันเกิดในที่ลับ ตลอดจนโรคภัยที่หาสาเหตุไม่ได้เช่นโรคประสาทเป็นต้น ดาวมฤตยูก็มีส่วนมากนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา ดาวมฤตยูจรอยู่ที่ราศีเมษ หนึ่งราศีดาวมฤตยูใช้เวลาเดินทางเจ็ดปี ดาวมฤตยูจึงเป็นที่ไปที่มาของคำว่า ชั่วเจ็ดที ดีเจ็ดหน การเดินทางของ ดาวมฤตยูที่ราศีเมษเรือนภพพันธุ ของคนที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาราศีมังกร หรือท่านที่เป็นชาวราศีมังกร ดาวมฤตยูคือความผันผวนพลิกผันการปฏิรูปการปฏิวัติการเกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ทุกดวงดาวมีทั้งความหมายบวกและความหมายลบ ดังนั้นเมื่อดาวมฤตยูจรเข้าเรือนพันธุของคนที่เป็นชาวราศีมังกร มันก็จะไปเปลี่ยนแปลงความหมายของเรือนภพพันธุที่ดิฉันได้เกริ่นความหมายไว้ในเบื้องต้น ถ้า ภพพันธุของคนในวัยทำงานก็อย่างเช่นการได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งห้องหนังสือโต๊ะทำงานหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ดังนั้นเมื่อดาวมฤตยูความผันผวนเข้ามา สำหรับคนวัยทำงานการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบโต๊ะทำงาน ยังมีความไม่แน่นอน ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าคนดวงดีอาจจะซวยเรื่องเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะตกจากตำแหน่งได้นะคะ ถ้าคนดวงดีอาจจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานที่รับผิดชอบดีขึ้น เพราะดาวมฤตยูคือความคือดาวที่ทำความดีให้เสียทำความเสียให้เป็นสิ่งดีๆดังนั้นการที่ดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ที่เรือนพันธุของคนชาวราศีมังกรก็จะส่งเสริม หรือเปลี่ยนแปลง เรือนความหมายพันธุไปในทางใดทางหนึ่งขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละบุคคลเป็นหลักว่าตอนนี้กำลังรุ่งเรือง หรือกำลังรุ่งริ่ง ถ้าเปรียบเทียบเรือนภพพันธุคือชีวิตครอบครัว คืออสังหาริมทรัพย์คือบ้านคือที่ดินคือรถยนต์ ของเหล่านี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละบุคคลว่า บางท่านอาจจะเสียทรัพย์สิน หรือบางท่านจะต้องได้ที่ดินทรัพย์สินมาเป็นของของตน ถ้าเป็นเด็ก ในวัยเรียน ดาวมฤตยูจรเข้าสู่เรือนภพพันธุ คือหน้าที่หลักการเรียนการศึกษาและพ่วงไปที่บ้านความมั่นคงของชีวิต เด็กดวงดี อาจจะสอบแล้วได้ได้เกรดดี สอบชิงทุน ยิ่งดาวมฤตยูหมายถึงดาวต่างประเทศ เด็กคนนั้น อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศเพราะเรื่องของการศึกษาเป็นการพลัดพรากจากบ้านจากเมืองไปต่างประเทศ ส่วนเด็กที่ดวงเสียครอบครัวแตกสาแหรกขาด อิทธิพลของดาวมฤตยูจรเข้าเรือนพันธุของแต่ละคนนี่แหละค่ะ ถ้าคนแก่ชรา ถ้าคนที่ไม่ใช่เด็กวัยเรียนถ้าไม่ใช่คนที่อยู่ในวัยทำงาน อาจจะมีโรคภัยแปลกๆเกิดขึ้น อาจจะเป็นโรคความเครียด เกิดขึ้น ในส่วนที่เป็นของคนมีอายุเยอะๆสำหรับชาวราศีมังกรไม่ว่าคุณจะเป็นชาวราศีหรือผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาราศีมังกร นะคะ ดังนั้นผู้คนที่เกี่ยวข้องจะต้องเอาใจใส่คนแก่ชราหน่อย มันเกี่ยวกับระบบประสาทด้วย ก็ต้องดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวให้ดีๆนะคะ ถ้า เรือนภพพันธุหมายถึงรถยนต์ ถ้าไม่ซื้อก็ขาย ถ้าของเก่ามีอยู่แล้วไม่ขายอาจจะเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือเคลมประกันสำหรับท่านที่มีประกันชั้นหนึ่ง มีแต่จ่ายจ่ายจ่ายไม่เคยไปเคลมประกันใช้สิทธิ์สักทีหนึ่ง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณมีเกณฑ์ที่จะเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำสีทำโน่นทำนี่เพื่อใช้สิทธิ์ในการจ่ายเงินประกันของคุณก็เป็นได้ นะคะเพราะว่าดาวมฤตยูความหมายดีๆก็คือ การปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงการคิดค้นสิ่งใหม่ๆ ความหมาย เกี่ยวกับวิทยาการที่เป็นของแปลกใหม่ ดาวแห่งความมี หัวก้าวหน้าการคิดค้นดาวแห่งการปรับปรุงนั่นคือความหมายที่ดีๆมันก็ขึ้นอยู่กับดวงของมนุษย์นะคะว่าคนนั้นดวงดีหรือดวงเสีย เพราะว่ามนุษย์เรามีร้อยพ่อพันแม่มีร้อยแปดประการ การจะทำนายได้ว่ามฤตยูจรเข้าสู่เรือนภพพันธุมันจะดีทุกคนเลยหรือเสียทุกคนเลยในภาพรวมของวิดีโอโดยส่วนรวมเป็นไปไม่ได้ เพราะนอกจากดาวมฤตยูโคจรเข้าสู่เรือนพันธุซึ่งเป็นความหมายกว้างๆตามที่ที่ฉันเกริ่นไว้ในเบื้องต้นว่าพันธุคืออะไรนั้น ดาวมฤตยูจะเข้ามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาปฏิรูปมาปฏิวัติมาเผด็จการในเรือนของพันธุของทุกทุกท่านที่เป็นชาวราศีมังกร แล้วในดวงชะตาของแต่ละบุคคล ในพื้นดวงของแต่ละคนมีดาวที่นอนรอการทำปฏิกิริยาของดาวมฤตยูแตกต่างกัน แต่มันก็มีดาวแค่สิบดวงนั่นแหละค่ะก็คือตั้งแต่ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวเกตดาวราหูแล้วก็ดาวมฤตยูเอง มันก็จะมีความหมายที่พ่วงออกไปอีกเยอะในการตีความแล้วก็ ทางโหราศาสตร์มีการ มีทฤษฎีที่จะใช้เข้ามาในการทำนายดวงของแต่ละท่านเนี่ยแปลกแตกต่างและก็แยกย่อยออกไปอีกเยอะ นะคะไม่ใช่แค่แต่ภาพรวมภาพรวมสำหรับท่านที่เป็นชาวราศีมังกรเมื่อมฤตยูเดินเข้าเรือนพันธุ คำความหมายของคำว่าพันธุก็จะมีเหตุเพศภัย ทางด้านทางด้านร้ายและก็ด้านดีเกิดขึ้น สำหรับท่านที่ผ่านมาก่อนหน้าก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณยังหาความมั่นคงในชีวิตไม่ได้ หลังจากดาวมฤตยูจรเข้าเรือนภพพันธุตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา คนดวงดีจะสร้างครอบครัวสร้างเนื้อสร้างตัวได้ให้เจริญรุ่งเรืองไปในที่สุดค่ะ